สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ มานำเสนอเด็กๆ เป็นกิจกรรมกลางแจ้งสำหรับน้องชั้นเตรียมอนุบาล เป็นการเดินถอยหลังได้ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วพบกับการสาธิตจากคุณครูได้เลยค่ะ แถวตรง เริ่ม อ่า เด็กๆก็ค่อยก้าวไปเรื่อยๆนะคะ ก้าวถอยหลังไปเรื่อยๆ ควบคุมการทรงตัวของตัวเอง ถ้าเด็กๆฝึกบ่อยๆ เด็กๆก็สามารถทำได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ อ่า เราก็เดินถอยหลังไปเรื่อยๆ พอถึงจุดหมายของเรานะคะ อ่า เราก็จะโค้งกลับมานะคะ เดินถอยหลังกลับมาเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆนะคะ อ่า ฝึกการทรงตัวของเรานะจ๊ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆได้ฝึกอยู่ที่บ้านทุกๆวันนะคะ เด็กๆก็จะปฏิบัติได้อย่างเป็นยังไงคะ อ่า คล่องแคล่วนั่นเอง ตอนนี้นะคะ ก็ใกล้จะถึงจุดหมายของเราแล้วนะคะ อ่า แล้วก็หันกลับมานะคะ นี่คือการเดินถอยหลังได้ของเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาล เด็กๆอย่าลืมนะคะ ฝึกปฏิบัติและถ่ายคลิปส่งให้คุณครูประจำชั้น และก็เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมกลางแจ้งการเดินถอยหลังได้ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ